ให้เขารู้เรื่องอิหยังหลายกว่านี้ก่อน น้องมานาในการไปโรงเรียนปัจจุบันนี่นะ ถามว่าลาวเรียนนำหมู่ได้บ่ จากคุณครูที่บอกมา ลาวก็ไปได้อยู่ อันใดบ่เป็นคุณครูลาวก็จับมือเขียน จับมือวาด ครูว่า เนาะ แต่ถ้าบอกเขาซ้ำๆ เขาก็จะไม่ทำนะคุณแม่ ถ้าคุณครูพาทำเขาก็ทำ แต่ว่าน้องมานาเขาก็อ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้ คุณแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้น่ะ เขาอ่านได้ แล้วก็วันทูทีน่ะก็ได้ เขาก็รู้ ครูว่า เขาเก่ง มีแต่ว่าพยายามฝึกฝนให้ลาวเว้า ให้มันออกเสียง ให้มันเปล่งเสียง เพราะว่ามานาเขาก็รู้เรื่องพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ในการโรงเรียนพิเศษนั่น ก็เพิ่นสิผลักดันออกมาน่ะ เขาบ่อยากให้เด็กน้อยอยู่นำตรงที่ว่า มานาจริงๆ แล้วเขาก็เด็กคล้ายๆ เด็กปกติ แต่ก็ยังไม่เต็มร้อยอะแหละ ถ้าเห็นเพื่อนกรี๊ดมันก็กรี๊ดตาม เห็นเพื่อนร้องมันก็ร้องตาม มันเลียนแบบกัน ครูก็เลยว่า
เลียนแบบพฤติกรรม
นั่นแหละ เลียนแบบพฤติกรรม ถ้าเวลาเห็นหมู่คลานมันก็เฮ็ดคลานคือกันแบบนี้หั้นนะ ก็เลยว่า คุณพ่อคุณแม่ก็หาโรงเรียนให้ลูก ก็เลยหาโรงเรียนตรงนี้แหละให้ลูกมันเข้าใจเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าข้อยบ่คิดเห็นดอกว่าข้อยบ่คิดถึงลูกข้อยดอก จริงๆ น่ะน้องมานาไปโรงเรียนน่ะ ไปหรือบ่ไปก็คุณค่าเท่าเดิม ไปหรือบ่ไปก็คุณค่าเท่า เพียงแต่ว่าเขาไปโรงเรียนเขามีหมู่ จากที่ข้อยไปถามสอบถามคุณครูมานา เขาก็บ่ได้แม่นว่าสิมักหมู่เพราะผลึก เขาก็จะเป็นโลกส่วนตัวของเขาอยู่อย่างเงี้ย ไผเล่นนำเขาก็เล่น แต่ว่าหมู่ก็อัธยาศัยดีเด้อ ถ้าหมู่ไปโรงเรียนแล้ว เขาก็มาเล่นนำลาวแบบนี้ แต่ก็เลยถามคุณครูว่าเพิ่นเล่นนำหมู่นำหยังอยู่บ่ ก็เล่นปกติคุณแม่ แต่ส่วนมากก็จะติดคุณครู ไปไหนมาไหนก็จะไปกับคุณครู นั่นแหละ เพิ่นมาเป็นอันนั้น